ใช่ล่ะ ยูซื้ออันยูริขี่รถมาจอดหน้าร้านบอสเมื่อกี้ยูริขี่รถมาจอดหน้าร้านรถใครก็ไม่รู้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าอย่างเสื้อไผ่รถบอสรถบอสไปสั่นดิไปดูดูล่ะ
ป้าเหรอ
แมน
สวัสดีครับ คนอะไรดีตลอดเวลา ป้าอะไรนี่
เสื้อไผ่รถบอสพนา
สวัสดีจ้า รถใครทำไมไม่มีแต่แป้ง ทำไมแบบออนขนาดนั้นอ่ะสวัสดีครับอะไรนี่
นั่นคือแบตมันแต่
ผู้ใดมา
เอ้า
หมายถึงอะไร
ซื้อรถใหม่พนะ
ขอรถไม่ตี ป้า รถอะไรนี่
ยาริสใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
เอามันรถประหยัดรอดเลย
เหมือนก็รุ่นเดียวกัน
หรอ เอา81เลยนะนี่ ซื้อใหม่หรอ
ต่อใหม่เลยครับ
ป้าดน้องยูริเอารถไหมพี่น้อง
ป้ายแดง
ป้ายแดง ไปซื้อตัวไหนนี่ลูก
จองไว้ตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่4ครับ
ผมมีโมโหเลย
ไม่รู้เลยไม่ได้บอก อายุอะไรนี่17 ปี มีรถเขียวหรอ ป้าดในบึ้งลูก อันนี้เป็นท่านไหนมาเนี่ยลูกเลย
สงกรานต์ครับ
เขาเรียก
สงกรานต์พอดีไง วาย
บีบแกว่าบีบแกนะครับผม
ป้าคันนี้สีแดงสวยแห้ง
เขาสวยนะตัวอะไรตัวสีแดง
ตัวท็อปนะนี่
ตัว
ตัวพรีเมียมด้วย
น้องยูริแอบออกรถมาบอกบอกเกา ชี้ว่าแต่ไหนนี่ออกอยู่ไหนออกอยู่ไหนเนี่ย
ออกอยู่ศูนย์อุบลครับ
อ๋อ
เอาบ้าอยู่ไกลแท้พี่ติดลูก ขึ้นไปซื้ออยู่ไกลแท้ ทุกคนแจ้งกันเป็นประหยัด
อันยูคุณมัน
ราคาดิ
แม่นแล้วมันเป็นดอกเบี้ย0%
ขอนแก่น ดอกเบี้ยสุภาษิต
มันจะกับเซลมันจะกับเซล
จะมาสุภาษิตตอบเพิ่นซื้อสุภาษิตกับออนน้องทอมตัวไปซื้อลา คนเรามันนี้แหละไหมล่ะมาอยู่ค่ายปีหนึ่งแล้วครบรอบปีหนึ่งพอดีแล้วนี่
ปีหนึ่งพอดีค่ะ
วันที่11พอดีค่ะ
ปีครบ
รอบปีพอดีอะไรไทยเขียวไหนคือหลายในกล่องอะไรทั้งไรสุดท้าย
นี่อะไรสดอยู่นี่
และสดอยู่นี่มาดู4,300
โอ้โหเอาบอก
ยินดีด้วยนะครับ
ครับผมมื้อนี้ก็เอารถมาซื้อไผ่บอสนะครับผมแล้วก็มื้อนี้ครบรอบ1 ปีของน้องยูรินะครับผมวันที่ 11 เมษายนครับปีบางยาเป็นมือที่น้องยูริมารับเชิญ EP 7นะครับผม EP 7มือแรกนะครับของโตเกียวมิวสิคครับ มื้อนี้มาแสดงความขอบคุณกับบอสครับ
ดีใจมากเลยนะมันปีหนึ่งแล้วเห็นไหมล่ะเรามองคนผิดเลยว่า สักวันมันต้องมีรถมีบ้านบ้านมีแล้วแล้วรถก็มีอีก
ขอบคุณตัวที่ให้โอกาสยูริ
ขอบคุณมากนะครับดีใจมากเอาขอบคุณด้วย
ขอบคุณนะคะ
ก่อน
โอ้
มันเดือนเมษาพอดีที่น้องมาอยู่ค่ายโตเกียวแล้วมันเร็วมาก1 ปีกับการที่มีรถมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ
ครบรอบ
ครบรอบ1 ปีเนาะเดือนในเดือนนี้แต่ว่าวันจริงๆวันไหนก็ไม่
วันจริงวันนี้ค่ะขึ้นเวที
เอาวันนี้เหรอ
ใช่วันนี้ขึ้น
คนลุก
วันนี้ปีก่อน
วันนี้เมื่อปีกลาย
ใช่
วันนี้เมื่อปีที่แล้ว
มือนี่ครบรอบ1 ปีพอดีพี่น้องเปลี่ยนดีกีตาร์อยู่อันนั้นบอ
ไม่เหยียบขอนแก่น
เป็นไข่พ่อมึงนั่นน่ะ เป็นหยังย่านตื่นเต้นจะเป็นไข่ขึ้นจำได้เลยวันนั้นแม่นบอ
แมนครับ
ตื่นเต้นจะไข่ขึ้นพี่น้องมือแรกมันมาอยู่นั่นน่ะ ไปออกรถโอ้อยละใช่มันมาลูกเอาไว้เดินทางเนาะ เอามือนี่เฮ็ดแน่มือนี่
ใช่วันนี้ให้มาทำอะไรเอ่ย
โอเคโอเค
อ๋อก็คือเอารถมาให้บอสเจิมให้
ตอนดีใจมาอันนี้มาลูกมา
โอเคมาลูกมา
บอกสวยจังผู้ใดเป็นยังไงไม่ใช่แซ่บไผ่แล้วพี่น้อง โอ้โหสวยมาก
น่าบีบแก๊บ
รถใหม่ป้ายแดงนะจ๊ะ
เออ
ขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยไปไหนมาไหนก็ขนเงินล้านเงินแสน
จ้า
มีแต่รถไม่ได้นะต้องมีน้ำมันด้วยนะ แม่อย่าลืม
บอสขานี่นะคะ
โอ้ย
นี่
ยินดีด้วยนะครับคนเก่ง
ให้ขนเงินแสนเงินล้านไปผู้ให้ย่าให้ตายย่ายให้พ่อให้แม่มื่อนี้คุณแม่กับแม่น้ำเผือกคุณแม่แล้วก็อยู่คุณ ให้น้องยูริ ขับรถคันนี้ไปขนเงินกลับบ้านขับขนชื่อเสียงแล้วก็ ให้คนรักคนเมตตา แล้วก็ขน FC มาเยอะๆเข้าค่ายด้วยนะครับ ดีใจมากอ่ะอันนี้ไปหมดนี้เนาะ
ครับ
สวย
ดูลำบากเนาะ
คล่องมือมากพวงมาลัย
ฮะ
คล่องมือมาก
คล่องมือมากพวงมาลัยค่ะ
เออ ตัวท็อปที่เห็นบอง
แน่น
ข้างหลังก็กว้างมาไปดูข้างหลัง
แวะไปเล่นสีแวะไปเล่นสี สักหนึ่ง
ออกมาตรงนี้นี่
อ่ะกว้างไม่กว้างบอต้องพิสูจน์นะคะซีนนี้ เออ โอเค
ก็กว้างดี
ก็กว้างดีนะคะ
กว้างดี เวลาพาน้องไปนั่นไปนี่ไป นั่นไปนี่
ใช่
รูปรถไป
ไปถ่ายรูปด้วยกันเถอะ
ยินดีกับน้องยูริด้วยนะคะ
ว้าวมีแต่เงินเต็มไปเลย
ว้าว
ท้ายรถ2681ไปเที่ยวไปเที่ยว เอาถ่ายรูปแบบรถก่อน
ถ่ายรูปหน้ารถไหม
หลังก่อนแล้วหน้า
อ๋อหลังก่อนด้วยหลังก่อน
เอาหลังแล้วก็หน้า
ก็พี่เบนนะครับ
เลิศสแมนแตนคักยูริ
โอเคมาก
ไปหน้ารถไปหน้ารถกันเถอะ
ให้ดูป้ายทะเบียนได้อยู่เนาะ ดูแล้วล่ะ เบื้องอะไรจังถาม เมื่อกี้นะครับผม2681เด้อพี่น้อง
สวยอ่ะ เยอะดีนะเนี่ย ไม่ได้ซื้อกระบะ โอ๊ยกูดีใจแห้งมันมาซื้อกระบะมา
เพียง
มันจะไปบึ้นบึ้นบึ้นเลยหรอกระบะมา
หนึ่ง
ดีใจมากที่น้องซื้อรถเก่งเพราะอะไรคุณแม่คุณน้องคุณยายแล้วก็นั่งได้หมดทุกคนไง
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอเคเอาไปครับไปนั่งกับมึงนี่มันคือบอกไปนั่งกับมึงรู้กินไป
ไปเลยยูริอยากเห็นเหมือนกัน
ไม่ได้ขี่อันนี้แม่นั่งให้ขับเฉยน้องก็ ตอแต้ได้อยู่
ปีหน้าครับได้แล้ว
ปีหน้าใช่คุณแม่บอกว่าปีหน้าน้องทำแบบขี่ได้แล้ว
บีบแต่ก็ดูบีบแต่ก็ดู
เอานี่ออกสิ อะไรอย่างเงี้ยแต่มุมนี้ไฟสวย
ไปสิไปลุกไป เออ นะ
ใส่เกียร์ด้วยใส่เกียร์
คนดี
โอ้ยอย่าไปเห็ด
อย่าเพิ่ม
มันขับเครื่องบินตัว ดีใจนะครับดีใจที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
พอดี
ฮะ
พอดี
เอาจังหวะนี้พอดีเลย
ชื่อเลข
ปากนัดไป
จังหวะนี้
คนเท่าไหร่นะพี่
คนดู6,600
โอ้
จังหวะพอดีเลย
ดีใจมากนะครับก็ขอบคุณ FC น้องยูริมาขอบคุณ FC ลูกลง
มาลุกมา คนดีของพี่
บอกแล้วมันบอลเนี่ยคนนี้นี่มันเก่งเนี่ยมันก็ไหนมันก็ได้ขั้นที่สองเลยก็ตามมาแต่ว่าขั้นแรกก็เหมือนกันนะลูก
ขอบคุณ FC นะครับผมแล้วก็ขอบคุณบอสครับผมมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกนะครับ เป็นมื้อแรกของปีบางยาครับผมก็ขอขอบคุณบอสกับ FC นะครับที่ support นะครับผมมีรถคันนี้ได้นะครับผมปีแรกให้บอส ครับผม มื้อนี้ก็ขอขอบคุณบอสนะครับผมบอกมา
ขอบคุณครับรถอะไรคนอะไรคน
ปีใหม่ปีใหม่
อันนี้เรื่องในโอกาสนะนี่
สงกรานต์1 ปีครับ
รอบหนึ่งปีนะครับ1 ปีดอกไม้เขาเป็นของของประเทศตัวนี้ ขอบคุณยูดีเด้อก็ให้รักษาคุณงามความดีอย่างนี้โอ้โดนพี่บอกก็ตำรวจราคานี้ ร้านนี้ผู้ยังไม่ตำรวจก็พี่บอกก็เลื่อนจับ ก็ให้รักษาคุณงามความดีอย่างนี้ไว้นะครับความน่ารักก็รักษาไว้สิ่งสำคัญคือความดีความซื่อสัตย์ กตัญญูรู้คุณไปไหนก็เจริญตัวอย่างมีให้ดูเยอะลูกถูกไหมหนูเห็นว่า คนนี้เขาเห็นแบบนี้เขาบอกจะเลื่อนคนนี้เขาเห็นแบบนี้เขาจะเลื่อนหนูจะได้อะไรหนูดูเอาเลยแต่เชื่อว่าน้องเขาจะเลื่อนอยู่แล้วเพราะน้องรู้จักความน่ารัก ก็ถ้าเห็นอย่างเห็นบทุกอย่างถ้าแจงยิ่งแจงตลกบ้าๆบอกที่เป็นทั่วทิศทั่วแดนก็สมแล้วกับความสามารถเสียงก็ดีหน้าตาก็ดีก็เขาเรียกว่าอะไรเพชรเม็ดนี้อ่ะเจียไปเรื่อยๆถามว่าเพชรมันไม่มีมือจบหรอกเจียไปจนคมจนง่ามพี่น้องเจียไปเรื่อยๆคนเก่งไม่กลัวกลัวคนขยัน ถูกไหมลูกคนเสียงดีของเรามันเยอะแต่คนที่เขาเมตตาน้องเพราะอะไรหนึ่งนิสัยน่ารักความเสน่ห์ของน้อง เสน่ห์ส่วนตัวของน้องซึ่งหาคนเสียงดีมันบื้อในประเทศไทยเนี่ยเพราะคนเสียงดีลูกแต่ว่าคนน่ารักคนมีเสน่ห์มันหายากมันอยู่ด้วยมันไม่มีเสน่ห์ เพราะว่าใครจะว่าเสียงดีนี่มันเต็มประเทศไทยเต็มไปทั่วโลกเลยแต่ว่าคนแบบนี้หายากคือคนมีเสน่ห์นะครับแล้วก็เสียงดีร้องขึ้นมีแต่คนแบบชื่นชอบแล้วก็ยิ่งกัน จะไปรับรางวัลจะไปลุ้นรางวัลเหรอแม่ คมชัดลึกขอให้ได้ขึ้น ตามสมหวังนะลูก ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละแต่เราได้ไปเหยียบแล้วถือว่าเราเป็นคนคนหนึ่งในวงการแล้วถ้าเราไม่ใช่คนในวงการนี่เขาไม่เชิญเราไปหรอกบอกผมเรื่องแบบนี้ผมเชิญเรื่องเนี่ยเพื่อต้องเป็นนักร้องในวงการนั้นเขาถึงเชิญไปก็ต้องดังให้เยอะแล้วจะได้ไป นั่นหมายความว่าไง FC ก็พิจารณากันเอานะครับผม ดีใจ ไม่มีอะไรพูดแต่คำว่าดีใจแล้วก็อยากเห็นอนาคตที่สดใสมากกว่านี้รถเสร็จแล้ว ต่อไปคือบ้านหลังใหม่ที่ขอนแก่นนะลูกเข้าใจไหม ตอนนี้เช่าเขาอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวแม่เขาก็ได้ยินแล้วเราก็ บ้านหลังต่อไปนี่ให้มันซื้ออยู่ขอนแก่นพอจะเลือกเติบโตอยู่ขอนแก่นให้มันใหญ่อยู่ขอนแก่นเลยลูกรอยเอสนี่กับแม่กับยุคเก่าหลายแต่ว่าเราไปมาใช่ไหมแต่บอสเชื่อว่าตรงนี้มันเป็นเมืองที่ทำให้ค่ายเพลงเรามีอยู่มีกิน ถ้าย้ายเป็นไปได้นะบ้านหลังต่อไปเนี่ยอยากให้มาอยู่ขอนแก่นมากๆแล้วมันจะเลิศมาก บอสต้องไปขายอยู่นะบ้าน ปีนึงกันได้เวลาบ้านหลังต่อไป เก่งขนาดนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิค FC น้องยูริ ขอบคุณผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ทุกแบรนด์เลยที่เมตตาน้องผู้จ้างรีวิวเนาะ ทางไหนต่ออีกลูกนี่อย่างบอก FC บอส
การเรื่องคำว่าขอบคุณนะครับผมที่1 ปี
บรรยากาศรถทางนั้นมาหันมาหาทางนั้นบรรยากาศรถนั่งรถกันที่จะแพง
ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่1 ปีว่าทิมกันนะครับผมฮักได้หน่อยแต่ฮักกันเด้อครับผม
ว้าว
อย่าลืมนะครับผมต้องเชื่อมเรื่องกระบอกนะครับผมการฝากโค้ดนะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้มีช่อดอกมงดอกไม้ด้วย
แค่ดีผู้เด็ดผู้ซีโร่เด็ดใหม่เนี่ยเข้า
เพราะว่า1 ปีมีได้พระบอลเนาะ
ว่ากินก็ได้พ่อได้ เอาบัตรก็นั่งเลยจะเรื่องเลย
ไม่ชอบทำไมสวยจังเลยชอบ
ครับ
ขอบคุณนะครับโอเคแล้วเนาะขอบคุณมากนะลูกไปเดินรุ่งเรืองไปใช้ภาษากับปลอดภัยปลอดภัย เอาเบน จะขี่เร็วหลายหลายรถก็ได้
ครับ
โอเค อุ้ยรถใหม่
บอกใบเด้อบอกใบเด้อพี่น้องเด้อ
พี่ไก่บอกว่าเล็กๆนะคะ
แมนครับ นี่ครับ088นะพ่อแมน <laughs> นี่นะครับ
นะจ๊ะ
ไป เป็นเอาไฟมาชาร์จเลย
แม่นุ่มนั่นนี่
เอาให้มันสว่างสบายที่สุด
6,300แล้วครับ
ดีแล้วนะนี่
แมน
มันพอไหมเอาไปชาร์จปลั๊กไฟเรียบ
บางเทื่อมันเลือกปลักนี่อันนี้นะ แมน
เน้นเซลไอ้ปลั๊กแอนดรอยอยู่ของบอสอ่ะให้กระเป๋าเราอยู่
มันเลือกปลัก
แซมกับต้น
เอาไปขายแม่แซมไปด้วย
ครับผมกับวิธีการมาตั้งแต่
แม่นี่พอ
ครับผม
แม่ก็พอแต่ดู
ครับผมขอบคุณเลย พ่อหนุ่มครับ
ไปพ่อกับแม่ลูก
พ่อหนุ่มครับ ขอบคุณนะครับจากนี้ก็ ยังในโอกาสวันสงกรานต์นะครับโอกาสครบรอบ1 ปีครับผมก็ขอบคุณที่สอนนันดีใส่ไม้นะครับ
เจริญเจริญลูกเจริญเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยดังๆไว้หน่อยโอเคโอเค เลิศเลิศเลิศเอาเจริญเจริญ ได้มาใส่ปลอดภัยคนรักคนหอมเด้อ ดีใจมากนะครับป๊าป๊ากับมาม่านี่แหละ ป๊าป๊ากับมาม่าด้วยนี่
เอากอดลูกแม่แม่
เอา ดีแล้วลูกดีแล้วอยู่ด้วยกันโอเคโอเค เอาเจริญเจริญเข้า กลับเลยบอก
ถ้าหยินดูถ้าหยินดูหนังถ้าหยินดูหนัง
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยเนาะ อย่าลืมอย่างเรื่องโค้งคันอย่าเก็บ
วันนี้พ่อวันนี้
เดี๋ยวเขาจะกลับบ้านเราเอกไม่รู้พรุ่งนี้มีงาน
กลับเลย
กลับมาไม่ดีป่ะดิ
ขออนุญาตนะครับว่าอาชีพทันเช็คซาวครับผมแต่ว่าไปอยู่ครับ
พอน้องอันบ่ค่อยสบายจ้ะ อันบ่แม่นว่า บอกบาปดอก ก็คือ
ผมบ่อยแล้ว
จังไดค่ะ
เป็นไลน์บอก
แล้วฟุกมัน
จ้ะ
อ๋อ
เพิ่นจักเป็นอีหยังจ้ะเพราะว่าบ่ได้อยู่นำกัน
เห็น
โอเคไปรีบไปดูพ่อ
ครับ
พรุ่งนี้เจอกันจ้า
ไปครับพี่ดี ขอบคุณครับ